สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายสุสิพาเขามาในเมืองจ้ะ ตอนนี้ก็ถึง นั่งรถไฟมาจะถึงปลายสุดท้ายแล้วค่ะ ห้อยหมาก อันนี้เป็นเมืองโคโลน เคิร์นนะคะ ฮัลโหลเนี่ย ตอนนี้ก็ เมืองโคโลนตอนนี้ก็เป็นขึ้นว่าสุ่มเสี่ยงละเป็นสิเมืองอะไรนะเขาเอ่ยยังก็สุ่มเสี่ยงเนาะสำหรับโควิดเนาะ ตอนนี้เขาก็สิให้ใส่หน้ากากตลอดเลยค่ะ เพราะว่า สุ่มเสี่ยงเป็นเมืองที่อันตรายแล้ว เดี๋ยวให้ถ่ายข้างหลัง ไป เป็นเมืองสุ่มเสี่ยงเขาก็ให้ใส่หน้ากากตั้งแต่ถนนเข้าไปเลย จริงๆก็บ่อยากพาลูกเข้ามาในเมืองดอก ช่วงนี้ก็เฟเรียนเนาะพี่น้อง ปิดเทอมโรงเรียนปิดเทอมมื้อนี้ก็มื้อแรกที่ปิดเทอม ก็จักสิพาลูกให้หยังจริงๆก็บ่อยากเข้าในเมืองเด้พี่น้อง แต่ว่า มันเข้าหน้าหนาวต้องพาลูกมาซื้อเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อกันหนาวแบบหนาสำหรับหน้าหนาวล่ะค่ะ ก็สิต้องใส่หน้ากากตลอด ใหญ่บ่นี่ ป้ายรถเมล์เนาะจ้ะเนาะ เนี่ย แถวนี้เป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงแล้วค่ะ จ้ะ แต่กี้ก็สิมาประจำ เวลามาทำงานก็สิขึ้นรถไฟมาสายนี่แหละพี่น้อง อันนี้ขึ้นชั้นที่สองอะสูงขนาดได้นี่ เห็นบ่นี่สูงสูง จ้ะสูงยาว ไกลเดี๋ยวขึ้นไปฮอดข้างบนก็จั่งสิ ถ่ายให้เบิ่งข้างล่างอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ใช่ ค่ะเดี๋ยวขึ้นมาแล้วถึงข้างบนแล้วจ้า ต้องใส่หน้ากากตลอดจ้า จ้านี่ก็จะเป็นข้างล่างเนาะค่ะ ลงไปข้างล่างนั่นที่ถ่ายลงไปจ้า ทุกคนต้องใส่หน้ากากแล้วเฮียตอนนี้ ไปต่อค่ะ พาลูกไปซื้อเสื้อแจ็คเก็ตก่อนจ้าพี่น้อง ขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นพวกห้างทันทีจ้ะ พวกห้าง แต่ว่าข้างในนี่คนสิย่างหน่อยอยู่นี่ลงมาทางใต้ดิน ก็จะเป็นรถไฟสายห้าขี่ไปจนฮอดบ้านเลยจ้ะบ่ไกลไปมาง่ายสะดวกสบายจ้ะ ต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งจ้ะพี่น้อง จ้ะ เดี๋ยวขึ้นไปเรื่อยๆไปเบิ่งกันค่ะว่าข้างบนเขาเป็นยังไง เขาใส่หน้ากากกันบ่เป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงแล้วธรรมดาเขาต้องใส่หน้ากากกันหมดจ้ะ มีไผแอบแอบบ่ทายบ่ใส่บ่ จ้ะ เงียบๆจ้ะเดี๋ยวพาลูกไปซื้อเสื้อผ้าก่อนก็สิใส่กันหมดจ้ะมาเขาห้ามต้องใส่กันหมดเลย อันตรายบ่อยากพาลูกมาเด้อนี่อันตรายหลายเด็กน้อยก็บ่ค่อยหลายหรอก หน้าหนาวล่ะบ่มาก็ต้องมาจ้ะหาเสื้อกันหนาวใส่ก่อนที่มันสิหนักไปกว่านี้เนาะต้องเริ่มมาละ Warte, komm, komm mal hier. Ja. สิเข้าไปซื้อในร้านนี้ได้บัดที่นี่ลูก ย่างไปก่อนบัดที่นี่ เพิ่น ย่างเลาะ นิวยอร์ก ด่านนิวยอร์ก คนปลอมปลแหลม คนหลายอยู่แต่บ่อยากถ่ายต้องคนถึงเขาสิใส่หน้ากากบางคนเขาก็บ่อยากให้ถ่าย พักก่อน ย่างเลยแล้วก็พักที่บัดที่นี้มากิน <laughs> Und was so heiß, ja? อร่อยไหมครับ ต้องมายืนกิน ยืนกินเอาอันนี้ก็แซ่บไปละนี่แหละอาหารเยอรมันกินง่ายๆจ้ะมันฝรั่งทอดกับฮอทดอก แค่นี้ก็แซ่บแล้วเนาะ น้ำโค้กขวดนึง อร่อยไหมครับ ลูกครับ อาหารมาหามาม่าหน่อยสิ แซ่บเบอร์ อยู่หน้าซาโทนจ้ะ เดี๋ยวกุกมาเฮีย เดี๋ยว คนกับล้มปลแหลม ธรรมดาแถวนี้คนจะหลายขนาดเลยร้านก็ปิดไปหลาย จ้ะใส่หน้ากากกันเป็นแถวจ้ะพี่น้อง จะมีบางคนอาจจะลืมใส่หน้ากากก็มีจ้ะ มันเหม็นท่อมันเหม็นท่อเหม็น โซ่ ย่างออกมาทางที่คนบ่หลายก็สิเดินทางกลับบ้านแล้วซื้อของได้จ้ะนี่ ก็จะได้อันนี้เสื้อ จ้ะ ได้เสื้อ กลับแล้วจ้ะ กลับบ้านแล้ว ได้เสื้อแล้วก็กลับแค่นั้นแหละบ่ซื้อหยังหลายดอก ตอนนี้ต้องประหยัด แปลกมากของแพงขนาดช่วงโควิดอิหยังของก็แพงขนาดเลย บ่ถูกเด้พี่น้อง เพราะเสื้อผ้าหน้าแพรบ่มีลดราคาเลย ยิ่งเสื้อผ้าหน้าหนาว ช่วงนี้มันเข้าหน้าหนาวแล้วเสื้อผ้าหน้าหนาวแพงขนาด อาหารการกินก็แพง คนก็ตกงาน งึดหลายเนาะพี่น้องเนาะ คนตกงานของใช้ของสอยก็แพง บ่ถูกเด้อตอนนี้ แพงคัก เสื้อผ้าคือกัน สิมาหาเบิ่งเสื้อผ้าลดราคา บ่มีเด้พี่น้อง เสื้อผ้าลดราคา มีแต่แพงๆ เลย เฮ้ย จ้ะ ต้องออกจากเมืองก่อนจ้ะ กลับบ้าน นั่งรถไฟกลับบ้าน มาก็เสียค่าตั๋วตั้งบักหลายตังค์ 3 ยูโร ค่าตั๋วก็แพงขึ้นราคา ของเด็กน้อยก็ต่างหาก จ้ะ ก็ได้เสื้อมาสองโตให้ลูก สำหรับปีนี้ แต่แพงหูฉี่บ่คือปีที่แล้ว ปีที่แล้วซื้อยังโอเคอยู่ หาราคาถูกๆ ลดราคาบ่มีเลยจ้ะ จ้ะ งามอยู่เนาะ กลับบ้านแล้ว ขี้เกียจ อากาศเย็น อากาศหนาว ไปกินอีหยังก็อย่างที่เห็นนั่นล่ะค่ะ กินข้างในก็ โอ้ย ไปเข้ายาก นั่งยาก ต้องเช็คนั่นเช็คนี่ ขอที่ยอกที่อยู่ตรวจ โอ้ย มันยุ่งยากหลาย บ่กินดอก กินยืนกิน ซื้อแล้วก็ยืนกินข้างๆ ถนนล่ะ หรือบ่ซั้นก็ไปกินของอยู่บ้านเอาจ้ะ ราคาบ่ต่างกัน เอ้ย แซ่บบ่ต่างกัน ไปกินน้ำพริกปลาทูทอดที่บ้านดีกว่า แซ่บเวอร์ หลายกว่าอาหารพวกนี้อีก <laughs> บ่แซ่บนะ มาทางนี้ลูก ทางนี้ จะไปไหนเนี่ย ทางนี้ จ้ะ ทันรถไฟบ่เนาะ รถไฟออกแล้วเขาเนาะ หรือเพิ่งเข้ามาเนาะ บ่เป็นหยังดอก โอ้ สงสัยรถไฟออกไปแล้ว โอ้ รถไฟเพิ่งออกหว่างหั้นนี่เอง เหลืออยู่ 9 นาที บ่เป็นหยัง มีเวลาเหลือเฟือนั่งอยู่แถวนี้แหละ จั่งใดดีก็เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ